วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าบ้านนะครับข้างหลังนี้ครับคือ BYD Atto สาม หกสิบ กิโลวัตต์เอานะครับ แล้วก็ในวิดีโอนี้เราจะ test ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเราขับจนถึงแบตหมดนะครับ ผมเจอปัญหานี่ตอนเรากำลัง test ว่ามันวิ่งไกลแค่ไหน แล้วก็ไม่ตั้งใจ มันมันมันจะเป็นแบบ จาก สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็กลายเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์กระทันหันนะครับ ผมจะลองดูอีกทีนะว่ามันเป็นอีกทีหนึ่งได้ไหมหรือว่ายังเป็นยังไงนะครับ เราเพิ่งจะขับ พัน กิโลเมตรนะตอนนี้มันก็น่าจะเหมาะ test นี้เพราะว่าแบตเตอรี่มันต่ำอยู่นะครับ อ่าเราเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ก็อุ่นดีต่ำ เราจะ test ดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ ที่เขาเราเจอเขาที่แล้วนะคือตอนเรามันดับแล้วนะ เรายังมีโอกาสเปิดรถแล้วก็ขับได้อีกนิดหน่อย ผมก็อยากจะ test ดูว่ามันขับได้ไกลแค่ไหน แล้วก็แบบ revive ได้กี่ครั้ง กว่ามันดับจริง ๆ นะครับ โอเค วันนี้วันอาทิตย์เราไปที่เคได้นะครับ อ๋อ โอเค ตอนนี้เรามี ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เนี่ย power limit มันตกนะครับ ถ้าเราเร่ง ขึ้นแล้วมันก็ตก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 นะครับ <laughs> เราต้องระวังนะ เพราะตอนไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์มันจะตกเร็วมาก <laughs> เราไม่อยากจะให้แบตหมด ที่ซูเปอร์ไฮเวย์เราจะต้องขับถนนที่นี่ที่มันช้าๆหน่อย นะครับ safe กว่านี้หน่อย โอเค safe กว่าข้างนอกนะครับ โอเค อยู่นะเนี่ยแต่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่มันน่ากลัวนะคือ รถมันมันคำนวณว่าเรายังเหลือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่จริงมันไม่ใช่ ยี่สิบสอง แล้ว มันอาจจะเป็นแค่ ห้า กิโลเมตร <laughs> เออโอเค โอเค ลงดอย ลงดอย โอเค ตรงนี้เราก็ขับวนๆที่ไอเคียนะครับ <laughs> เพราะที่นี่มันไม่มี มันมีรถน้อย มันอาจจะมีรถบางคันที่มาหัดขับนะครับ แล้วก็อีเคียก็ปิดวันอาทิตย์นะครับ ก็ safe แล้วก็เนี่ยที่ผมตอนผม test ว่ามันวิ่งไกลแค่ไหน ผมก็เห็นว่ามันมันก็มี ร้อย กิโลวัตต์ power limit แล้วรถมันก็ยังเร่งธรรมดา แล้วอยู่ดีมันก็บูมช้ามากเลยอ่ะ ก็ ผมก็อยากจะ experience มันเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องวนวนนี่ตั้งนานมาเนี่ย ไม่รู้ว่าจะต้องวนแค่ไหนเนี่ย โอเค ผมเวียนหัวนะ ตอนนี้เราอยู่นิ่งนะครับ แล้วก็เปิดอุณหภูมิ high แล้วก็เปิดหน้าต่างนะครับ แล้วก็ใช้ defroster ก็วิธีที่มันดูดไฟเยอะนะครับ สองจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ ก็ดีเราจะได้ไม่เวียนหัว <laughs> แล้วก็ดูว่า power limit มันเป็นยังไงนะครับ Look at that, look at that, look at that. Wait, wait. It's happening really quick now. Look at that. At three percent. Okay, it didn't happen at four percent, but at three percent, it goes down like a freaking rocket. Yeah, this is exactly what I experienced. Whoa.
It goes so look at that. Holy shit. Look at this. Look at that. What? อ๋อ อันนี้นะครับ คงจะเป็น power limit indicator ผมเกือบจะไม่เห็นนะนะจะเห็นตอนนี้มันมันขยับลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็แปลว่าคันนี้มันจะโชว์ power limit นะครับฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับเรามี หนึ่งเปอร์เซ็นต์วันนั้นอ่ะผมไม่เห็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่เห็น สองเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าอืมถ้าเราเช็คดูนะ คันนี้มันวิ่งได้ตั้งหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันกิโลเมตรนะครับ วันที่เรา test นะมันอาจจะแบตเตอรี่มันอาจจะไม่ได้ calibrate ตั้งนาน แล้วมันก็กลายเป็นโชว์ผิด แล้วก็หลังจากมันกลายเป็นแบบไปถึงศูนย์มันก็เหมือนกับว่าเรียนรู้ว่าศูนย์อยู่ไหน แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ไหน มันก็ได้ calibrate ใหม่ แล้วตอนนี้มันก็กลายเป็นโชว์ถูกต้องแล้วนะอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้ lowest cell voltage มันมันเริ่มต่ำแล้วนะครับ เราจะดูนะว่า cut off มันจะเป็นที่ไหนนะครับ That's it. The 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 yeah, it died. It died. The accu is dead. Yeah, let me show you. The car is dead. Neutral. It died. Whoa, okay, okay. Battery is dead. D E D. Wait, the voltage goes up. Okay, restarting. Zoop. Voltage is two point one eight. Okay. Booting up. Okay. Okay. <laughs> We can drive. <laughs> Hey, reset, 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 reset. Okay. Trip A, reset. โอเคในตอนนี้นะครับ เรามี แปดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ power limit แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วผมจะเช็คดูว่ามันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับเอ่อเราก็ได้ reset trip meter จะดูนะ แต่ว่าตอนนี้แอร์ไม่ work แล้วครับตอนแรกวิธีกับแอร์มัน work จนถึงศูนย์จนถึงมันดับ หลังจากมันดับนี่เราต้องขับหรือว่าทำอย่างอื่นที่มันใช้ไฟฟ้านะครับ โอเค test ดู วนวนวนอีก <laughs> มันจะตายอีกที่ไหนไม่รู้นะ โอ้โอ้ oh it died. มันตายแล้วครับ It died. two hundred meters, three hundred meters. Oh shit. Okay, okay, get over there, get over there. Neutral. โอเค ไหลรถให้มันไหลไป ไหลไปดีๆ โอเค โอเค สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปใกล้ๆ charger ใกล้สุด <laughs> Okay, let's get as close as possible to the charger. Wait, turn off the freaking hazard lights. But they turned off the hazard light. That was great. Oh yeah, we get over the charger. Oh shit. Oh.
Yeah. Okay, restart number two. Wait, stop. Wait, stop. Stop. It won't stop. Shit, it's dead. Oh, no, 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 no. Freaking Chinese bug, man. Okay, okay. Start. Restart number two. Okay. <laughs> Drive. Yes, yes, let's go. Let's go. <laughs> Shit. Okay. Let's drive another three hundred meters. Still eight kilowatt power limit. Oh, it's low. Oh, it's low. Okay. Please recharge. Charge mode. Okay. Oh, shit, shit, Tesla, Tesla, Tesla. Avoid them, avoid them, avoid them. Don't go too close. <laughs> Please recharge. hundred meters. Oh, neutral, neutral. Oh, it's die. It's gonna, it's about to die. Oh, okay. All right, all right, all right. Stop, stop. Restart number three. Oh yeah. Oh yeah. Let's go. Let's go. <laughs> What the heck? Oh yeah. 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 Let's go. Let's go. Oh, it died. It died. It died. It died. Shit. <laughs> Okay, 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 let's go back to the charger. Stop, stop, stop. Ugh. Park. Oh, shit. Okay, stop. Okay, start again. Oh, okay, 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 okay. Driver, let's go, let's go, let's go. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, it died, it died, it died. It died. <laughs> Okay, okay. We just stopped now. <laughs> Freaking died. <laughs> Oh, shit, oh, shit. Get over to the charger. Ah.
Oh, shit. Oh. Okay, okay, okay. Stop. Uh, stop. Stop, stop, stop. Freaking Chinese bug, man. Stop. Oh, stop. There, stop, stop. Okay, stop, stop. Okay, okay, okay. Start. Oh, we good to go. Let's go, let's go, let's go. Where the voltage drops. Ah, the voltage. If the voltage drops below two volts, it will stop. As long as you crawl, it will not stop. Ah. Ah. Look, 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 look. As long as you're crawling, it will not stop. When I floor it, mm, voltage drops. Wait, huh? Still didn't die. No, no, it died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 . It died. <laughs> Shit. Okay, okay. Oh, shit. Okay, okay, okay. Okay, and then voltage normalizes and goes up again. Oh, interesting. แล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นที่มันสำคัญสุดแล้วครับ คือเอ่อ clickbait thumbnail นะครับ เราจะต้องทำเป็นว่าเราแบบบังเอิญแบตหมด แล้วก็เอา warning triangle ไว้ที่ผิด แล้วก็เปิดข้างหน้าที่ไม่สำคัญเพราะว่าแบตหมดนะครับ เราก็ต้องทำเป็นแบบว่าเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นอ่ะ มันอยู่ดีๆ มันก็แบตหมดกระทันหันเลยอ่ะโอ้ทำยังไงดีอ่ะ เราอยู่นี่คนเดียวไม่มีใครเอ้ยโอเคมีใครแต่ไม่ต้องไม่ต้องเห็นแล้วมันเราที่จริงมีคนปะเลอะเลยช่วยเราแล้วแต่ว่าเราก็ต้องทำ story นะครับ ให้คนคลิกเข้าไปดู โอเค ตอนนี้เอา EcoFlow ออกมา โอเค ตอนนี้เราก็ชาร์จนิดหน่อย แต่ว่าจริงๆมันไม่คงไม่ได้จำเป็นต้องชาร์จก็ได้นะครับ เนี่ยเราก็เสียบที่นี่แล้วก็คราวนี้ผมขี้เกียจยก EcoFlow ออกมา มันก็อยู่ข้างหลังรถนะครับ แล้วก็ที่จริงที่ผมจะชาร์จเพราะว่าผมได้ชาร์จอันนี้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่อยากจะให้มันอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นานไปนะครับ ก็เราก็แค่ discharge ให้มันตกนิดหน่อย อันนี้มันอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ slave battery นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเช็คดูนะอ่าตอนนี้เรากำลังชาร์จ แล้วก็ที่จริงเมื่อกี้นี่นะครับ ตอนเราเปิด เปิดแบบว่า start รถเฉยๆนะครับ หลังจากมันดับตั้งเรา restart ไม่รู้กี่ครั้งนะครับ มันก็ชาร์จ สิบสอง โวลต์ก็ดีนะครับ แล้วก็โวลต์อันนี้มันค่อยค่อยขึ้น เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่ discharge voltage มันก็จะเริ่มขึ้นขึ้น stabilize นะครับ อ่าแล้วมันก็ขึ้นไปถึง สองจุดหนึ่ง โวลต์แปลว่าถ้าเรา restart อีกทีหนึ่งเราอาจจะขับไปได้หลายร้อยเมตรแล้วมากกว่ามันจะ stop อีกทีหนึ่งก็ผมว่าที่จริงอย่างนี้นะครับมันดีมากเลยนะ ผมไม่เคยเจอที่มันดีอย่างนี้นะที่มันไม่ค่อยดีคือมันตกเร็วใช่มันตกกระทันหัน แต่ว่าหลังจากมัน stop แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ restart หลายครั้งก็เหมือนกับว่าเตือนครั้งสุดท้ายแล้วว่าโอเคตอนนี้มันดับนะ แต่ว่าคุณก็ยังมีมีโอกาสขับไปได้อีกนิดหน่อย เพื่อที่จะไปถึงชาร์จหรือว่าที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเค ลองดู รถมันคำนวณว่าเราขับได้ สี่ กิโลเมตร มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ไฟเต่ายังขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าเรามี สองจุดแปดหนึ่ง โวลต์นะนะ แล้วก็ตอนนี้เราเปิดแอร์ โอ้ เราเปิดแอร์ได้เหรอ โอเค let's go. Oh yeah yeah right right let's go let's go let's go. <laughs> Like a ninja. Oh yeah. No problemo, huh? No problemo. Okay, okay, okay. Fast charger over here. fifty kilowatt fast charger. Huh? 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 Yeah, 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 yeah. Well, not that one. No, freaking A B B, piece of shit A B B. Use Efacec instead. Efacec. Okay, okay, okay. โอเค ตอนนี้เรารับ สี่สิบสอง กิโลวัตต์อ๋อสุดยอดแล้วนะครับ แล้วก็ BYD Atto สาม นะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ถ้ามันแบตหมดนะ ผมก็ว่าโอเค มันไม่ดีที่มันแบตเตอรี่มันตกเร็วมาก แต่ว่าหลังจากเราได้ calibrate มันก็ดีขึ้นนะครับ ใช่ มันก็ยังตกเร็วสักพักหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้ตกไปถึงศูนย์เร็วมากเหมือนครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็ดีนะอ่าแล้วก็ใช่ มันตกที่มันตกเร็วที่จริงมันก็เป็นข้อเสียนิดหน่อย เป็นใช่ มันเสียคะแนนไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่านอกจากนั้นนะครับ มันก็จะโชว์ว่ามันมี power limit แล้วก็ power limit มันก็ค่อยๆลดลงลดลง มันไม่ได้แบบลดกระทันหัน นอกจากที่มันตกเร็วหน่อย แล้วก็มันก็อืมตอนเราตอนแบตหมดเราก็สามารถที่จะ restart ได้หลายครั้งนะครับ แล้วก็โบนัสนะที่มันโคตรดีนะครับ คือมันชาร์จ สิบสอง โวลต์ ถ้ามันไม่ชาร์จ สิบสอง โวลต์ มันจะมีปัญหา เราจะเปิดรถไม่ได้ แล้วมันจะแบบหลายอย่างที่มันทำไม่ได้นะครับ ก็ดีมากเลยว่ามันชาร์จ สิบสอง โวลต์ มันแบตเตอรี่มันใหญ่มาก แล้วมันจะใช้แบบใช้สัก ห้าสิบ หรือว่า ร้อย วัตต์ hour เพื่อที่จะชาร์จ สิบสอง โวลต์ มันไม่ได้เป็นอะไรมากกับ main battery แต่ว่า สิบสอง โวลต์มันสำคัญมากนะครับ อันนี้เป็นแบบข้อดีมากเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนี่ก็ดีว่าถ้าเราชาร์จแบบเราใส่ ร้อย วัตต์ hour เราก็สามารถที่จะเอา ร้อย วัตต์ hour ออกมาได้ เพราะว่าโวลต์มันสูงขึ้น บางคันนะ โดยเฉพาะรถจีนนะครับ เหมือน NIO หรือว่าจำไม่ได้คันอื่นนะ หลังจากมันดับมันจะไม่ยอมสตาร์ทนะครับ มันจะเป็นแบบ brick เราจะต้องชาร์จแบบ เราจะต้องใส่แบบสอง สองกิโลวัตต์ hour หรือว่าชาร์จเยอะแล้วนะกว่ามันจะยอมให้เราสตาร์ทนะ แต่ว่าคันนี้มัน work ดีมันมันทำทุกอย่าง แทบจะทุกอย่างนะครับ ถูกต้องนะครับ ก็แปลว่า Atto สามนี่นะสุดยอดแล้วนะ ถ้าคุณต้องขับจนถึงรถดับ แล้วตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่า ถ้ามันต้องขับจนถึงรถดับวันหนึ่งนะ ก็จะเป็นยังไง แต่ว่าผมก็แนะนำว่าเพราะแบบคุณไม่น่าจะให้มัน เข้าไปในสถานการณ์นี้นะครับ คุณน่าจะชาร์จก่อนมันดับ แต่ว่ามันอาจจะมี emergency อะไรอะไรก็ไม่รู้อะชาร์จจะไม่ work หรือว่าอะไรนะแล้วคุณ plan ไม่ดี แล้วก็การเป็นจะต้องขับใกล้ถึงศูนย์ใช่มันก็ไปได้ แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำนะ ถ้าคุณมีโอกาสคุณน่าจะชาร์จที่ไหนที่หนึ่ง เหมือนถึงแม้มันจะเป็น เอ ซี ก็ดีกว่าติดข้างถนนมันอาจจะอันตราย แล้วก็อาจจะเสียเวลาเยอะนะครับ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เอาก็ปากกันใหม่ สวัสดีครับ